เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับพื้นที่เยอะเลยครับแปลงนี้พื้นที่2ไร่กว่าครับ2ไร่กับอีก12ตารางวา ตัวบ้านยกพื้นกำลังสวยครับเหมาะสภาพดี เข้าอยู่ได้เลยครับบ้านสภาพดีมากพื้นที่ก็เหลือเยอะครับ ด้านหลังมีพื้นที่ทำการเกษตรหรือจะทำสวนก็ได้ด้านหน้าเป็นสนามหญ้า ตัวบ้านสะอาดพร้อมอยู่ครับห้องกว้างๆเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบ ทำไว้อย่างดีใช้วัสดุอย่างดีเลยพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ สวยสะอาดนะครับไม่เก่าไม่โทรม แปลงนี้อยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครับถูกต้องครบถ้วนพื้นที่กว้างๆบ้านสวยๆ ในราคาเพียง 4,500,000 บาทนะครับ คุ้มๆเลยทีเดียวพร้อมอยู่พื้นที่ก็เยอะ สนใจติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ